ครับ
ครับครับ
ได้เครื่องเสียงมาไหมครับมื้อนี้
ครับผมครับ สวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้านเด้อ ไมค์ที่ยืมไว้บ่เอาแล้วครับ
เออ
ไมค์ที่ว่าสิยืมมาร้องเพลงเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้ออกเครื่องเสียงใหม่แล้ว
โอ้ สุดยอด สุดยอด
โอ้ ก็ใช้ได้ ไมค์ลอยพร้อม
ราคาหลายปานใดเนาะนี่
เออ 1,900 ครับ 1,900
1,900 โอ้
ซื้อสดเลยมื้อนี้
ซื้อสดเลยเด้
เพื่องานร้องเพลงโดยเฉพาะ
นี่
เออ
บอกเลยว่าบ่เอาน้ำไมค์ บ่เอาไมค์นำผู้ใหญ่บ้านเด้
ไมค์บ่เอาแล้ว ทีแรกเมื่อวานนี่เสียงบ่ดี
เออ
บัดยามมื้อเช้าไปได้ยินเสียงหอกระจายข่าวบาด
เออ
ไมค์ผู้ใหญ่บ้าน ป๊าด แล้วคือดังดีเลยว่ะ
เออ
ได้ยินแทบทุกทิศเลย
เออ ดังดีเลยไมค์ผู้ใหญ่บ้าน
อะไรนี่ก็เลยประกาศ
เออ
ยืมไมค์นำลาว
เออ
ลาวสิได้ยินอยู่ดอก
เออ
บัดนี้บ่เอาแล้วเด้อผู้ใหญ่บ้านเด้อ
เออ บ่เอาแล้ว
ครับ ได้แล้ว ได้แล้ว
สิบ่ยืม
ขอบคุณหลายๆ ครับ
บ่
อ๋อ โอเค เทสไมค์ก่อน แล้วจะเช็คจูนจักหน่อย
เอาฝ่ายเทคนิค
โอเคครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ ผู้ใดหมู่บ้านอยู่พุ่น